โอเคเรามาดูข่าวที่สำคัญในอัปเดตในวันนี้ด้วยกันนะครับ มันมีหลายประเด็นด้วยกันที่น่าสนใจน่าจับตามองแล้วก็ต้องเฝ้าระวังอธิษฐานด้วยนะครับ ประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่องประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขากำลังจะบังคับใช้ดิจิตอล ID แล้วนะครับต่อจากประเทศอังกฤษประเทศของบุรุษผู้นั้นนะครับ มากันแบบ ต่อกันเลยนะ โอเค ดูครับ เริ่มต้นด้วยสหราชอาณาจักรแล้วล่ะที่ เข้ามาสู่ระบบของดิจิตอล ID ตามความต้องการของบุรุษผู้นั้น บุรุษนอกกฎหมายนะครับ เขาก็ผลักดันประเทศสวิตเซอร์แลนด์ให้ผ่านร่างกฎหมายเพื่อบังคับใช้ระบบดิจิตอล ID ตามแนวทางของสหภาพยุโรปและอังกฤษเห็นไหมครับ ผลักดันน่าจะสำเร็จในเร็วๆนี้นะครับหรือว่าอาจจะใช้แล้วก็เป็นไปได้เห็นไหมครับทำไมอยู่ๆก็บังคับใช้ได้เลยเพราะว่าเขาเตรียมระบบนี้มานานแล้วครับการสแกนใบหน้า อัตลักษณ์ของเรา นะ ถ้าเรื่องของการรับดิจิตอล ID เป็นเครื่องหมายสัตว์ร้ายโดยที่ไม่ต้องฝังชิป นี่คือสิ่งที่เราจะต้องระวังให้ดีนะครับ ระบบสัตว์ร้ายกำลังเดินหน้าอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ดูข่าวต่อไปกันครับ คำร้องต่อต้านระบบดิจิตอล ID ต่อรัฐบาล สหราชอาณาจักรเพื่อยับยั้ง Mass Surveillance หรือว่าการสอดส่องพลเมืองขนาดใหญ่มหึมาเนี่ยทั้งหมดนะครับ และ Digital Control ทะลุเกิน 2.8 ล้านรายชื่อแล้วมีการลงชื่อ ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ 2.8 ล้านคนเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆแล้ว นี่แหละประชาชนเนี่ย ไม่เห็นด้วยเพราะอย่าลืมครับประเทศอังกฤษประชาชนเขาที่ติดตามพระเยซูและตามข่าวสารเรื่องราวเหล่านี้มาโดยตลอดเนี่ยเขารู้ครับว่าสิ่งที่ประเทศอังกฤษพยายามจะทำเนี่ย คิงของเขาเป็นคนผลักดันและมันสุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งที่จะถูกเรียกว่าเครื่องหมายสัตว์ร้ายเขารู้คริสเตียนในอังกฤษไม่ใช่โง่นะครับ เขารู้และเขาอยู่ใกล้ เรื่องราวเหล่านี้มากกว่าเราเสียอีก เขาเห็นความไม่ชอบมาพากลหลายประเด็นด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้น ขอพระเจ้าเมตตาให้ คำโต้แย้งนี้สำเร็จผล ข่าวต่อไปนะครับ โอเคไอ้นี้ประเด็นนี้โอ้โหผมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องนำมาพูดคุยกับพี่น้อง ไปดูกันในข่าวที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลประเทศเกาหลีใต้กันนะครับไฟไหม้ศูนย์ข้อมูลเกาหลีใต้ เสียหายมหาศาลกว่า 158 เทเลไบต์เลยนะครับ TB ไม่ใช่ GB นี่ TB นะครับ ข้อมูลทั้งหมดระบบฮาร์ดดิสก์ออนไลน์ของ Government Drive นะครับ หรือข้อมูลของรัฐบาลทั้งหมดที่ตัวเองจัดเก็บมาในแบบดิจิตอลเนี่ย 8 ปีด้วยกันข้อมูลการ นโยบายต่างๆของทุกกระทรวง ข้อมูลการทำธุรกรรมของประชาชนกับรัฐบาลทั้งหมดเลย ทุกอย่าง ถูกเผาด้วยไฟเกลี้ยง ไม่มีข้อมูลสำรองหลงเหลืออยู่เลยครับ ไม่สามารถกู้คืนข้อมูลใดๆกลับมาได้อีก นี่คือความเสี่ยงใช่หรือไม่ ถ้ารัฐบาลของทั้งโลกจะแปลงตัวเองเป็น digital government คือรัฐบาลที่มีข้อมูลดิจิตอลทั้งหมดเลย นี่คือความเสี่ยงครับ แล้ววันหนึ่ง ถ้ารัฐบาลของแต่ละประเทศแปลงให้ข้อมูลของตนเองเป็นแบบดิจิตอลหมดแล้ว เกิดภัยพิบัติ ตามตราทั้ง 7 แตรทั้ง 7 ขันแห่งพระพิโรธทั้ง 7 พี่น้องคิดว่าข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมันจะปลอดภัยและเหลือรอดไปได้ยังไงครับคำตอบคือไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับ เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลของเรา จะ แลเห็นความเสี่ยงตรงนี้ ผมว่า เราควรจะถอยออกมาจากความ digitalize ความไฮเทคทั้งหลาย เทคโนโลยีบางทีมันก็เป็นดาบสองคมดีๆนี่เอง เพราะฉะนั้นดูกันต่อไปนะครับว่าทางการของเกาหลีใต้จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร bye bye มันปลิวไปหมดแล้วนะครับ ดูข่าวต่อไปฮะ ข่าวนี้น่าสนใจมากครับ งานวิจัยเผยว่าคนรุ่น Gen X จะเป็นคนรุ่นแรกที่จะเข้ารับ Universal Basic Income หรือว่าหลักประกันรายได้ทั่วหน้า ขั้นพื้นฐานสากลหากมีการเริ่มต้นใช้ระบบ AI นะและใช้ระบบ AI เข้ามาแย่งการทำงานมากขึ้น คน Gen X นี่แหละจะตกงานกันยกใหญ่ แล้วก็จะอาจจะต้องแห่แหนกันมาเพื่อรับรายได้ ขั้นพื้นฐานสากลของรัฐบาล แล้วก็ต้องเข้าระบบสัตว์ร้ายครับ นี่คือสิ่งที่เขา ต้องการใช่หรือไม่ เมื่อ AI เข้ามาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ก็เข้ามาด้วย สำหรับคนที่ไม่ปรับตัวให้เข้ากับ ความไม่ปรับความสามารถไม่พัฒนาตัวเอง ก็จะเป็นคนกลุ่มแรกที่สุ่มเสี่ยงที่จะตกงาน และก็ต้องรับ การช่วยเหลือจากรัฐบาล นะอันนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นข้อกังวลล่ะ เพราะว่าถ้าวันหนึ่ง AI เข้ามามีบทบาทอย่างมากในประชาชนในสังคมโลกเมื่อไหร่แล้วนะครับ แบบเต็มสูบแล้วประชาชนแทบจะไม่มีบทบาทอะไรแล้ว ก็อาจจะต้องหันหน้าเข้าหารัฐบาล และรัฐบาลก็จะหยิบยื่นโอกาสตรงนี้ ซึ่งมันแฝงมาด้วยนโยบายของปฏิปักษ์พระคริสต์นั่นเองครับ ต้องรับดิจิตอล ID ต้องมีสแกนใบหน้าหรือจะต้องเป็นสินทรัพย์ของรัฐบาลไปโดยปริยายครับ เพราะว่าก็พึ่งพารัฐบาลไงเนาะ อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจครับ ข่าวด่วนของ NASA ออกมาประกาศเตือนกลุ่มฝนดาวตกมังกรครับหรือ Draconids Meteor Shower นะในวันที่ 8 หรือวันพรุ่งนี้นี่เองอาจจะเป็นภัยต่อยานอวกาศในวงโคจรที่ อยู่ในวงโคจรของโลกเนี่ยนะครับเป็นไปได้นะ โอ้โหผมเห็นหมายสำคัญนี้แล้วดูแล้วมันสยองขวัญมากเพราะอะไรครับ มันกลุ่มฝนดาวตก มาจากกลุ่มดาวเดรโค นะครับเดรโคก็คือดราก้อนนั่นแหละ นะครับฝนดาวตกมาจากกลุ่มดาวมังกรน่ะ มันดูแล้วคุ้นๆวิวรณ์บทที่12จังเลยครับ ทูตสวรรค์1ใน3ถูกหางของมังกรตวัดลงมายังแผ่นดินโลก น่าสนใจนะอันนี้น่าคิดครับ เป็นไปได้หรือไม่นะยังมีนักเทศน์ผู้ยิ่งใหญ่หลายท่านด้วยกันนะครับท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว มองว่าดาวตกตรงเนี้ย มีโอกาสเป็นไปได้ไหมเป็นภาพของ The Fallen Angel หรือทูตสวรรค์กบฏที่ลงมานะครับพร้อมกับซาตานก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเฝ้าระวังอธิษฐานครับหมายสำคัญบนฟ้า ไม่มีใครสร้างขึ้นมาได้ครับมีพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นผู้เห็นผู้รู้ในทุกสิ่ง ดูต่อครับ รัฐบาลสหรัฐตอนนี้ก็ชัตดาวน์ยืดเยื้อกันมาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่1ตุลาเป็นต้นมาจนถึงวันนี้วันเป็นเวลา7วันด้วยกันแล้ว มีเจ้าหน้าที่ของรัฐ กว่า 700,000 คนด้วยกันถูกเลิกจ้างชั่วคราวเพราะว่ารัฐบาลกลางนั้นไม่มีงบประมาณที่จะจ่ายเงินเดือนให้กับพวกเขา คงเหลือแต่เจ้าหน้าที่ที่มีความจำเป็นต่อความมั่นคงของชาติเท่านั้นเช่นทหารตำรวจเจ้าหน้าที่คนตรวจคนเข้าเมือง พนักงานวิทยุการบิน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับแต่เป็นครั้งที่11แล้วที่รัฐบาลสหรัฐต้องชัตดาวน์เพราะมีการ เห็นต่างกันเรื่องงบประมาณของพรรคหลักๆอย่างริพับลิกันและเดโมแครต นะครับ ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดมาแล้วไม่ใช่ไม่เคยเกิด นะครับแต่ว่า ก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าจะยืดเยื้อไปยาวนานเพียงใดมีการตกลงกันของฝ่ายเดโมแครตซึ่งเดโมแครตก็เห็นแล้วว่านี่เป็นเกมการเมืองนะครับเพราะว่าฝ่ายทรัมป์เองมีเสียงไม่พอ60 เสียงที่จะสามารถผลักดันให้เกิดการอนุมัติใช้งบประมาณตรงนี้ได้ นะครับทำให้เดโมแครตก็เล่นแง่พยายามที่จะยัดงบประมาณด้าน health care เข้ามาด้านสุขภาพทั่วหน้าอะไรเข้ามานะก็อาจจะผลักดันเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนหรืออะไรอย่างนี้เข้ามาอีกด้วย ซึ่งทรัมป์ไม่เห็นด้วยทำให้ ก็ ไม่สามารถ ผลักดันงบประมาณร่างนี้ออกมาบังคับใช้จริงได้นั่นเองนะครับ ดูกันต่อไปนะ มาดูข่าวนี้ต่อครับทรัมป์เนี่ย โพสต์รูปตัวเองไว้น่ากลัวมากเลยครับ โพสต์รูปตัวเองเป็นThe Grim Reaper นะทรัมป์ขู่ใช้อำนาจฉุกเฉินเพื่อปราบกบฏใช่หรือไม่ นะครับด้วยการส่งทหาร ประจำการเพิ่มเติมเข้าไปอยู่ในเมืองต่างๆของสหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองที่อยู่ภายใต้การบริหารงานของฝ่ายเดโมแครตเลยโดยเฉพาะ นะครับทั้งออกวิดีโอ AI โปรโมตตัวเองและคณะรัฐบาลเป็นเหมือนยมทูต เพื่อจัดการฝั่งเดโมแครตนี่คือการข่มขวัญใช่หรือไม่เพราะว่า มี การขวางของเดโมแครตเพื่อไม่ให้ รีพับลิกันหรือพรรคของทรัมป์เนี่ย ผลักดันนโยบายตรงนี้สำเร็จนะครับตรงนี้ ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะ โอเคข่าวต่อไปฮะไปดูกันที่ยุโรปกันบ้างครับเซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนเนี่ยออกมากล่าวหาว่าโดรนและขีปนาวุธจำนวนมากที่ยิงมาจากรัสเซียเพื่อจู่โจมหรือโจมตี ยูเครนเนี่ยมีหลายชิ้นส่วนที่ผลิตโดยบริษัทสัญชาติตะวันตกอาทิเช่นโรงงานในสหรัฐ สหราชอาณาจักรเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้เนเธอร์แลนด์ไต้หวันและจีนครับ นะฮะน้องเซเลนสกี้ก็โวยเลยทีเดียวว่า มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงนะเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยตกไปอยู่ในมือรัสเซียได้ยังไงนะครับก็โวยวายกันไปนะแต่ว่ารัสเซียก็น่าจะไม่หยุดลงแค่นี้หรอกครับเพราะว่ายูเครนเองก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาก็ทำให้รัสเซียเจ็บปวดพอสมควรนะส่งโดรนเข้าไปส่งจรวดอะไรเข้าไปด้วย โอเคมาดูกันในฝ่ายของ รัสเซียกันบ้างนะครับล่าสุดเนี่ย โดรนของยูเครนเนี่ยไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซีย ซึ่งระยะทางไกลสุดสถิติใหม่ครับลึกเข้าไปอย่างรัสเซียถึง 2,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว นะครับจากชายแดนยูเครนเข้าไปนะ ถือว่าเป็นการโจมตีที่ บ้าบิ่นมากนะครับถือเป็นการโจมตีที่ขยายเขตเข้าไป ลึก และก็ใกล้กรุงมอสโกยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับ นับว่า เป็นการ จู่โจมที่อุกอาจมากของยูเครนที่เข้าไปได้ใกล้มอสโกขนาดนี้ ซึ่งนับตั้งแต่ไบเดนเนี่ยสนับสนุนมาเนี่ย ก็มี การเข้าไปโจมตี ไม่ได้ไกลเท่านี้มาก่อนนะครับล่าสุดโรงกลั่นน้ำมันของ รัสเซียเองก็โดนทำลายไป ย่อยยับพอสมควรเลยนะ อันนี้เป็นภาพข่าวที่ นำมาฝากพี่น้องอาจจะไม่ได้เป็นภาพจริงแหละแต่ว่าเป็นภาพที่ทำให้เห็นว่า มีการเข้าไป จู่โจมระยะไกลเข้าไปอย่างรัสเซียมากขึ้นจากกลุ่ม ทหารของยูเครนนั่นเองนะครับ โอเค ดูข่าวต่อไปฮะทรัมป์เนี่ย เขาได้ตัดสินใจแล้วล่ะที่จะจัดหาขีปนาวุธร่อนเทอร์โมฮอคพิสัยไกลให้กับยูเครนแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย เพื่อยูเครนจะนำไปใช้ต่อสู้กับรัสเซียแล้วก็เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการใช้งานแล้วก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วเรียบร้อยท่ามกลางความถกเถียงกันอย่างต่อเนื่องถึงความเสี่ยงที่สหรัฐกำลังสร้างความเสี่ยงนี้โดยตรงกับรัสเซียนะครับ รัสเซียก็น่าจะฉุนขาด ไปเลยทีเดียวกับข่าวนี้นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเราจำได้ไหมฮะทรัมป์จะทำตามสัญญา ขึ้นมาภายใน24ชั่วโมงจะหยุดสงครามรัสเซียยูเครนเลยแต่ทำไมเขาเปลี่ยนใจฮะ แน่นอนครับ บุรุษผู้นั้นผู้ซึ่งเป็น The King of Europe เขาไม่พอใจกับนโยบายที่จะหยุดสงครามนี้เพราะเขาปลุก ปั่นและก็ปั้นสงครามนี้มาด้วยมือของเขาเอง เป็นเวลานานแล้วตั้งแต่ไบเดน นะครับเพราะฉะนั้นทรัมป์ขึ้นมาก็ต้อง ตามลูกพี่ นะมิฉะนั้นอาจจะไม่ได้รางวัลโนเบลด้วยนะลูกพี่ก็คงจะ สั่งกันมาเยอะพอสมควรทำให้ทรัมป์เปลี่ยนนโยบายไปช่วยแล้วก็หนุนยูเครนแบบเต็มสูบนะครับ ดูต่อฮะ ความคืบหน้าของแผนการข้อตกลงที่กาซาล่าสุดเนี่ยทรัมป์เนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าถ้าบางเรื่อง ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเราก็จะไม่ทำแล้วกันนะ แต่ผมคิดว่าเราทำได้ดีมากๆเลยทีเดียวหมายถึงแผนทั้งหมดนะครับ ผมคิดว่าฮามาสได้ตกลงกันในเรื่องที่สำคัญมากแล้วนะครับก็กำลังคืบหน้ากันอยู่ล่าสุดนี้เท่าที่ผมเห็นก็คือ ตัวแทนของกลุ่มฮามาสจะไปพูดคุยกับตัวแทนของ กลุ่มอียิปต์ด้วยนะครับเพราะว่า มันจะมีข้อตกลงหลายส่วนด้วยกัน นะครับข้อตกลง ทั้งหมดนี้ร่างออกมาได้ดีเวอร์วังมากนะครับเหมือนกับ คนที่ ตั้งใจให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้นั้นเขาวางแผนนี้ไว้ยาวนานแล้วครับมันฟังดูดีมากเหมือนที่เราได้พูดคุยผมได้พูดคุยกับอาจารย์แพรในไลฟ์ก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับ ดูต่อไปฮะประเทศตูนิเซียครับได้ ศาลประเทศตูนิเซียได้ประกาศ ประหารชีวิต ชายวัย50ปีหลังจากที่เขาเนี่ยโพสต์ Facebook ข้อความดูหมิ่นประธานาธิบดี ไกซาอิด นะครับประธานาธิบดีชื่อไกซาอิด ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของรัฐประเทศตูนิเซียเลยทีเดียว ครับก็ ความคิดเห็น ของผู้คน อาจจะไม่สามารถโพสต์อย่างเสรีได้ในประเทศตูนิเซียมีการควบคุม free speech ของประชาชนนั่นเองนะครับ โอเค อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกระแสการต่อต้านชาวยิวเนี่ยกลายเป็นเครื่องมือการปลุกปั่นทางด้านการเมืองนับตั้งแต่มีการโจมตีของกลุ่มฮามาสในวันที่7ตุลานะครับผู้นำรับบายของยุโรป กล่าวว่าคล้ายคลึงกับสมัยการปลุกปั่นของนาซีในสมัยสงครามโลกให้เกียรติชาวยิวนะครับเพราะว่ามีการถือป้ายโฆษณาต่างๆมากมายนะครับเช่น ข้อความประมาณว่า พวกเราอยากเห็นวันที่7ตุลาเหตุการณ์แบบวันที่7ตุลาเนี่ยเกิดขึ้นทุกวันเลย นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นในกลุ่ม ผู้ประท้วง นะ แล้วก็ต้องการเห็นความพินาศของอิสราเอลนะครับนี่คือสิ่งที่ กำลังเกิดขึ้นทั่วไปในสังคมตะวันตก โอเคครับดูข่าวต่อไปกันนะฮะ อิสราเอลปล่อยเว็บไซต์วันที่7ตุลานะครับเป็นเว็บไซต์ที่เปิดโปงหลักฐานแบบไม่เซ็นเซอร์เลยว่าข้อมูลในวันที่7ตุลาเนี่ย มีเหตุการณ์ชั่วร้ายใดๆบ้างที่ฮามาสได้กระทำต่อประชาชนชาวอิสราเอลซึ่งผู้คนสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ดังกล่าวได้นะครับเป็นการ โพสต์ภาพและเสียง โดยที่ไม่มีการเซ็นเซอร์ให้เห็นถึง เหตุการณ์ที่ชั่วร้ายในวันที่7ตุลา เราครบ3ปีแล้วนะครับวันนี้วันที่7ตุลาเช่นเดียวกัน นะครับ ตอนนี้ก็ ผ่านมาแล้ว3ปีข้อตกลงจะเป็นอย่างไรในเร็ววันนี้เดี๋ยวเราจะได้ข้อสรุปกัน ดูข่าวต่อไปครับ ประเทศอิหร่านกำลังสร้างฐานนิวเคลียร์ขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่อิสราเอลได้จู่โจมไปเมื่อต้นปีมาแล้วนะครับและเขากำลังบอกชาติตะวันตกว่าจะไม่มีการเจรจาใดๆอีกต่อไปครับดังนั้น ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็ขู่ว่าจะทิ้งระเบิดใส่พวกเขาอีกรอบหนึ่งเหมือนสงคราม12วัน และสงคราม12วันนี้ผ่านมาหลายวันแล้วนะ วันที่ โจมตีเป๊ะๆเลยปฏิบัติการ Midnight Hammer พี่น้องจำได้ไหมครับ ตรงกับวันที่ 777 พอดีเลยเมื่อย้อนหลังไป771 777 วัน ก็ตรงกับวันที่กษัตริย์ชาลส์ขึ้นครองราชย์นั่นเอง 777 นะครับอีกไม่นานนี้จะถึงวันที่ 888 เชื่อไหมครับอีก 3 วันเท่านั้น วันที่ 888 นับตั้งแต่คิงชาลส์กษัตริย์ชาลส์ที่ 3 ของอังกฤษขึ้นมาจะครบ 888 วันในอีก 3 วันข้างหน้านี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น ต้องติดตามดูกันต่อไปครับ นะส่วนเรื่องของอิหร่านนี้อิสราเอลอาจจะต้องเป็นฝ่ายโจมตีก่อนหรือไม่ ต้องดูกันต่อไปครับ มาถึงเรื่องของราคาทองบ้างล่ะนะครับตอนนี้ก็ราคาพุ่งไป 61,000 กว่าๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับราคาอัปเดตเวลาเที่ยง 15 นาทีของวันนี้นะครับ ซึ่งราคาทองโลกก็ทำจุดสูงสุดใหม่ที่ 3,948.02 ดอลลาร์ต่อ1ทรอยออนซ์นะครับ โอเคนะราคาทองไทยก็พุ่งทำจุดสูงสุดใหม่เหมือนกันเนื่องจากอะไรครับมีเหตุผลก็คือธนาคารกลางของแต่ละประเทศ ถล่มเก็บทองคำกันยกใหญ่แล้วครับเพื่อป้องกันความเสี่ยง ของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ในโลก ผมถามพี่น้องครับว่า ธนาคารกลางหรือรัฐบาลของแต่ละประเทศเขารู้อะไร มันมีเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นที่เขารู้ก่อน หรือไม่ ชนชั้น ขุนนางทั้งหลายชนชั้นปกครองทั้งหลายในโลกเขารู้อะไรครับ ฝากพี่น้องไว้คิดครับ นะ เพราะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ มันไม่ปกติเลยครับ ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับอัปเดตประมาณนี้ครับ